ภัยรายวันโดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน สงครามบ้าน้ำลายในสภา ในการประชุมสภาผู้แทนอันทรงเกียรติที่เพิ่งผ่านไปนั้น ชาวบ้านที่ดูกันอยู่ ก็คุ้นเคยกับการทำสงครามปากหรือสงครามน้ำลาย ที่ใช้เป็นอาวุธรบกันมานานนม บางครั้งมันคือการสื่อวาทกรรมที่ไม่ควรนำมาในสภาอันทรงเกียรตินั้น แต่ละความหมายย่อมมีผลกระทบต่อสังคมอย่างกว้างขวางมากมาย เช่น การกล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่เคารพยิ่งของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ มันไม่บังอาจบังควรอย่างยิ่ง ที่พวกคุณจะเจตนาหยิบยกขึ้นมาพาดพิงถึง เป็นของเล่นการเมืองของพวกคุณอย่างสนุกปาก ถ้าเอาข้อมูลมาทำการอภิปรายในสงครามน้ำลายของพวกคุณ ก็ควรจะใช้การประชุมลับ น่าจะเหมาะสมกับการใช้อำนาจอันทรงเกียรติที่เหมาะสมกว่า ไม่น่าเหิมเกริมขนาดนั้น หรือพวกคุณคิดว่ามันคือเสรีในการพูด มันก็พูดได้แบบไม่มีพื้นฐานใด ในการเกิดมาภายใต้แผ่นดินที่ทุกคนย่อมรู้พระมหากษัตริย์ คือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ รวมกันไว้เป็นหนึ่งเดียวอันสูงสุดของคนไทย ที่คนไทยเคารพไว้เหนือเกล้า ไม่มีผู้ใดล่วงเกินได้ คุณรู้ไหม ทำเป็นไม่เข้าใจได้อย่างไร มันผิดมนุษย์ไปไหม เราห่วงใยครับ การทำสงครามน้ำลาย แย่งชิงอำนาจเพื่อเอาชนะ ได้เข้ามาปกครองแผ่นดิน มันจะกลายเป็นชนวนสงครามประชาชน สักวันหนึ่งแผนยึดอำนาจ เพื่อเป้าหมายยึดผลประโยชน์ ยึดทุกอย่างที่มีในแนวคิดตามแนวคิดแนวใหม่ ที่คุณใช้วาทกรรม ไปกล้าวล่วงมิบังควร คุณจะหาแผ่นดินที่ไหน อบอุ่นได้เช่นประเทศไทยได้หรือ ที่นี่ประเทศไทยคือแผ่นดินเกิด และแผ่นดินสุดท้ายของคนไทยทุกคน จะไม่ยอมให้คุณใช้เวทีการเมือง เป็นฐานชั่วร้ายแบบนี้อีก คนไทยเจ้าของประเทศกำลังเหม็นสาบผู้ดีหัวนอก พวกคุณมากขึ้น ถ้ายังไม่หยุดใช้วาทกรรม ทำสงครามน้ำลาย ก้าวล่วงไปถึงเบื้องสูง อย่างพยิงพยองชน ประเดี๋ยวจะต้องหนีหางชี้ไปเป็นขี้ข้าฝรั่ง ก็ลองดูสิ สืบจากข่าวรายงาน